ดูคลิปแล้วชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ มาถึงโยน skill C แล้วพาเพื่อนวิ่งตรงนี้เลยนี่ยาวเลยเพื่อน นี่เลย ไปเลย
เนี่ยกูแหงนหน้าโยนแล้วนะ
เออโยน skill C แล้วพุ่งปี๊ดเลยเอา smoke สองลูกพอ
กูกด C รัวๆเนี่ย
เออเออ โซว่างงไอสัตว์โซว่างง
ไอ้รู้แม่งตั้งท่าแล้ว
จะสไลด์แล้วแมวเด็กแว้นเด็กแว้น
เขาพอยเขาพอย
รู้ไหมกำแพงใช่ไหม
กำแพงกำแพง
โอเค
ไอ้แม็ก smoke ไหมล่ะเออไม่เอามันช้ากำแพงเนี่ย แม็กโยนแล้วเพื่อน
ลุย
โอ้ ไอสัตว์อย่างไว
อาจารย์เอตัวเอง
วนอยู่วน
ไปแล้วครับแมนแมนแมน
ปุ่มล่าวันปุ่มล่าวัน ไหนวะ
เรา
ไวเปอร์งงไง
อาจารย์เอตัวเอง
นี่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  มุนมุนอย่างนี้เลยมุนแบบรถแรงอ่ะ
เดี๋ยวน่าเล่นเจ็ดนะได้พุ่งไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปโยนให้แถวๆนี้
เออโยนเลย เดี๋ยวกูล่อตีนก่อน
อยู่หลัง หลังกำแพง
คนเดิม
หลังกำแพง
โอ้ย
หลังหลังหลังอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนกอง
Spike down B.
เก็บปืนกูไปเก็บปืนกูไปใครไม่ได้ซื้อปืน
ข้างบนหมดเลยปะ
ใช่ใช่
อาจจะแฟงอาจจะแฟงซีทีไม่มีเลยอาจจะแฟง
กลาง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 
ดูดูหลังอยู่
กลางเหรอเขาหลงตายแล้ว
ตาย รถมันแรงรถมันแรง อุ้ยอุ้ย ลงสโมกตรงนี้กับตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราวิ่งอย่างเงี้ย
ตรง อ๋อจะเข้า A ใช่ไหม
เออ S to A to A ข้างบนข้างบน เออมิดตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่ง สวย งงไอ้งง นี่นี่ อุ้ยแม่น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  สวย วิ่งวิ่งวิ่งนี่ ข้างบนเนี่ยวิ่งข้างบนกระโดดลงข้างล่าง สมองนัวๆแม็ก ข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง เย้ย เฮ้ย
รถเข็มติดหน้า น้ำแข็งกั้นตรงนั้นไปเลย
เจ็บว่ะ
เฮ้ยหัว
นั่นแหละ
อุ้ย ไปละไปละ
อู้ยเหี้ยอย่าพิษอย่าพิษ
I've got your trail. One enemy remaining.
วู้ไอสัตว์
รัวจริง
ลองลองบีอีกรอบไหมเตือนความจำหน่อย อุ้ยอย่างไวอย่างไว อย่างไวอุ้ย อย่างไวอุ้ยไม่ตายอ่ะในควัน
ไม่ชุบแล้วไม่ชุบแล้วไม่ชุบแล้ว โซว่าไม่มา
กันกันวอก่อนกันวอก่อน เออ ชุบกูชุบกูชุบกูแมนชุบกู
เออ
เออ
อุ้ยเชี่ยมันยิงทะลุมันยิงทะลุสโมสโมมีรู
หลังมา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 
อะไรอะไรอะไร กูมีพลัง
Last player standing.
อุ้ย สองตัว
โอ้
เฮ้ยไอ้รุดข้างบน
อ่า
อุ้ยชิบหายแล้ว
ไอเปอร์อยู่ไหนวะ
Last player standing.
ปืนฮับไลท์
ไอ้ชี้
ไม่เห็นนะสองตัวนี้
อยู่ในท่อกูว่า
แต่เหมือนอยู่ตรงเนี้ย ตัวหนึ่ง
Thirty seconds left. One enemy remaining.
อุ้ยสไนทอง
ก็
I got spike. Go, go, go!
สุดน้อยอย่าลืม reload
อืม
Ten seconds left.
แปลกจัง พูดจริง
อืม
เอาครึ่งหนึ่งนะไม่ได้ไม่เอาครึ่งด้วย
แม็กวิ่งไวแม็กจัดวิ่งไวมา
เรียบร้อยแม็กซ์โมกอะ
เฮีย เฮีย
วิ่งเลยเบียดเลยดู
เนี่ย
Spike down B.
อ้าว
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงหลิวอะ
I've got your trail. One enemy remaining.
โดนเฝ้าไข่
เรียนที่อยู่ซีทีป่ะ
ไอ้นี่อยู่มิดมั้งอยู่
ถึงแม่งอันติ
A ป่ะ
เออ
ยู เอ
เอออันติมาไกลอ่ะ
ยิงมาจากธนู
เออ
คนไทย
ไอ้มาให้แม็กกด C แล้ววิ่งกลางให้หมดเลยวะ
โอ้โห
เอาวะเนี่ยเอาสตาร์ทเนี่ยเอาสตาร์ทตรงเนี้ยคอนเทนต์คอนเทนต์
เออ
ไอ้แม็กมึงโยน C แล้ววิ่งให้หมดเลย
โยนอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูยิง
โยนเนี้ย โยนอะไรเนี้ย
เออเออเออเดี๋ยวยิง stun ให้ก่อน ไปไปไปเปิดเลยแม็ก
โอ้โหอยากไกลสัตว์
One enemy remaining.
โอ้โหเหี้ย เหี้ยงเลยสัตว์
พี่เอง คนเดิม
ไอ้
โอ้โห
คอนเทนต์คอนเทนต์
โอ้โห
ไอ้ไอ้รูสไลด์เลยอะ
เดินยิงเลย
สไลด์เสร็จหายหมดนะ
แม็กเล่นตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวกูเล่นตรงนี้
เออ
โอ้โหแม็ก เกินไปเฮีย แม็กหมา
มันไม่โดนกู มันไม่เห็นกูหรอก
เออ
เออ เออ
อย่าโทแม็ก
โอ้ยแม็ก อุ้ย
One enemy remaining.
เออ แจ้หน้าหรือแจ้หน้า เออ โอ้โห
เอ้ ยยิงเข้า
ต่างคนต่างหลบ เฮ้ยมันชนมันชนมันชนไอ้
มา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 
ไอ้ไอ้ คอนเทนต์คอนเทนต์กูเปิด ulti ไล่เลยสัตว์
เปิดตีไล่นะ
เปิดอันติไล่เหมือนกัน
เออ เปิดตีไล่เหมือนกันวะ
ใช่เหรอมี ulti กันหมดเลยเหรอ
นี่กูเปิดอันติไล่ลำเลยเนี่ย รอหิวเอ้ยรอชุบ
ว่ามันไปไหน B หรือ A กูว่ามันไป A
เอ
ว่า
อืม
มันก็ต้องเข้าเออยู่แล้ว
<laughs> วาร์ปหนี
โอ้โห เยอะแม่งยิงกูตาย เล น่าลบร้อยยี่สิบเก้าเลน่าลบร้อยยี่สิบ
One enemy remaining.
เหลือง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 
เก้า มันไม่ได้ฆ่ากูด้วย ใช่ป่าวะ
เย้
เออ
ปิดเกม อ้าสู้สู้สู้
เออเออเออ
สู้
Standing.
สัส
ไอ้หลิวหลิว <laughs> สู้ไม่ไหว
Defenders win.
โอ้โหแม่งเผากูเป็นร้อยเลย ดูคลิปแล้วชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ